คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ 950 บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะกลับมาลงสี marker ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คราวนี้ลองเป็น สิ่งของธรรมดา เป็นพวกผ้าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาลงสีรองเท้าให้ดูกัน ซึ่งมันก็จะง่ายหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมี อะไรที่มันวาวมาก นะครับ ผมก็จะเป็นแค่การ ไล่สีไล่แสงปกตินั่นแหละ นะครับ ซึ่ง marker ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเบอร์เดิมยี่ห้อเดิมจาก คลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็เป็นยี่ห้อ Renaissance นะครับผม เบอร์ BG 1 BG 3 BG 5 BG 7 นะครับ ก็ขอให้เบอร์มันข้ามไปเบอร์หนึ่งนะครับ 1357 หรือ 2468 ก็ได้ นะครับผม ตอนนี้ เราก็จะรองพื้นด้วยสีอ่อนๆก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มความเข้มทีละจุดทีละจุด นะครับ มันจะต่างจากสีน้ำที่แบบถ้าเป็นสีน้ำเนี่ยควรจะ ลงพร้อมๆกันใช่ไหม แต่สี marker ควรจะเพิ่มเงาทีละจุดทีละจุด เพราะว่า เราควรจะลงสีในขณะที่ สีมันแบบกระดาษมันชุ่มๆอยู่นะครับ พอกระดาษมันชุ่มปุ๊บเราก็จะไล่ง่ายแล้ว แต่บางทีก็อย่าให้มันชุ่มเกินไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะ ปาดสีแล้วมันจะเป็นออกด่างๆช้ำๆ เพราะนั้นต้อง ปาดให้ดี ปาดอย่างมั่นใจ นะครับผม สี marker มีหัวใจหลักอยู่แค่2อย่างครับ ก็คือ ความมั่นใจและความเร็ว ลงให้ไวนะครับ เล็งให้ดีว่าต้องเป็นสีอะไรที่เราจะลงเนี่ยนะครับ ทีนี้พี่ก็จะมาเก็บส่วนที่มันเข้มๆเป็นสีดำๆก่อนนะครับ สีดำๆก็ใช่ว่าจะถมดำไปเลย เราต้องลองพื้นก่อน คราวนี้อาจจะลองพื้นด้วยเบอร์3ก็ได้ นะครับ แล้วค่อยไล่มา ลงสีเข้ม แล้วก็ย้อนลงมาเป็นสีอ่อน ค่อยๆไล่ไปครับ ถ้าใครไม่ชำนาญก็ควรจะหัดไล่สีก่อน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคอร์สออนไลน์เนี่ยก็จะมีสอนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปาดสีให้เรียบหรือการไล่สี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในคอร์สออนไลน์ก็จะมี สอนการลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย นะครับผม ซึ่งคอร์สออนไลน์เนี่ยจะเป็นอยู่ในส่วนของคอร์ส Portfolio นะครับ ก็จะเป็นการ ทำงานเพื่อลง Portfolio โดยเฉพาะเลย แต่ถ้าใครไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็แนะนำให้เป็นคอร์สพื้นฐานก่อนได้ นะครับ เพราะว่าคอร์ส Portfolio เนี่ยมาถึงเราจะ จัดอย่างเดียวเลย ไม่มาสอนเรื่องตีบเรื่องเส้นอะไรละ ลงสีอย่างเดียว เพื่อเอาผลงานไปลงพอร์ต นะครับผม หรือถ้าใครอยากจะเผื่อสอบตรงหรือสอบ pat4 ก็ซื้อคอร์สทฤษฎีไปด้วยก็ได้ นะครับผม ซื้อ3คอร์สจะคุ้มกว่า นะครับผมคอร์สออนไลน์ของเรามี เกียรติบัตรให้ด้วย นะครับ หรือ ใครที่อยากเรียนกับพี่โดยตรงเลยมาที่ร้อยเอ็ดได้นะครับ สอนสดทั้งสถาปัตย์มัณฑนศิลป์ออกแบบนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับการออกแบบ นะครับ ก็ลอง inbox เข้ามาในแฟนเพจได้นะครับผม ตอนนี้รองเท้าของเรานะครับ ก็เริ่ม ลงในส่วนที่ดำแล้ว สังเกตว่า ในส่วนนี้พี่ให้มันเป็นส่วนที่มันวาว อารมณ์แบบรองเท้ากีฬานะครับ มันก็จะมีความสะท้อนแสงบ้างเล็กน้อย แล้วก็เว้นขาวปกติ พวกที่เป็นซอกๆก็อาจจะ ใช้เบอร์ 5 ก็พอ เบอร์กลางๆ ไม่ต้องเข้มมากนะครับ ขอให้มันชัดเจนว่าตรงไหนเข้ม ตรงไหนมันอ่อน ให้มันเกิดความ contrast ชัดเจน ลงอย่างมั่นใจนะครับ อย่าไปแบบว่าเอ้ยลงแค่เบอร์ 3 ก็กลัวละ ถ้ารองเท้าอันนี้มีแต่เบอร์ 3 มันจะดูจืด ดูจางมาก นะครับ ต้องมีความ contrast ความ contrast ก็คือความขัดแย้งกันของส่วนที่อ่อนสุดและเข้มที่สุด นะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้ส่งพอร์ตกันแล้วนะครับ ถ้าใครทำสี marker เป็น ก็จะช่วยให้ปั่นพอร์ตได้เร็วมากขึ้น นะครับ แต่ทั้งเนี้ย คือปาดเป็นนะไม่ใช่แค่ปาดเฉยๆแล้วได้นะ คือปาดเป็นมันต้องคือมีเทคนิคมี รู้จักแสงเงา ตอนนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดและมันก็จะมีเงา ของเชือกรองเท้าด้วยนะครับ ก็ปาดเข้าไป มีซอกมีอะไรเก็บรายละเอียดเล็กน้อยให้หมด ตรงไหนที่ยังดูจืดไปยังขาดมิติแล้วก็เพิ่มเงาเข้าไป ขอย้ำอีกรอบเลยครับว่าลงให้มั่นใจ ลงจากของง่ายๆก่อนที่ไม่ซับซ้อนก็ได้นะครับ พวกทรงกลมเลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ใครที่อยากเรียนกับพี่โดยตรงเลย มาที่ร้อยเอ็ดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผมก็ สามารถติดตามผลงานนะครับ ได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ได้ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel ด้วยนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย